สนับสนุนโดยอัลลัวมูฟรีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ 2 กล่องมูลค่า 998 บาท พิเศษเพียง 590 บาท ย้ำ ซื้อ 2 กล่องเพียง 590 บาท โทรเลย 02 157 8933 ย้ำ 02 157 8933
ก็นี่แหละมาเป็นหลังงอนี่แหละ เมื่อก่อนนี่จะตอนท้ายรถเครื่องเขาไป ตลาดปวดจะตายนะขาเอวเนี่ยปวด เดี๋ยวนี้ไปนู่นถึงหนองไร่นู่นนะ ไปตัดยางกับเขาเกาะรถเขาไปอ่ะ ชื่อนาลีนะอายุ68อยู่ที่ ปากแพรก
ปลวกแดง
ปลวกแดงตำบลละหาร ปลวกแดงจังหวัดระยอง ก็ปลูกอ้อย ก็ปลูกมันก็สับปะรดเนี่ย ก็ปลูกฝ้ายทำหมดแหละมาทำหมดผ่านมาหมดแล้วน่ะกรีดยางก็กรีดประมาณ4 โมงกว่านี่เขาก็มารับไปแล้ว เจ้าของยางอ่ะ เขามารับไปก็ประมาณ2 ทุ่มก็เสร็จกลับมาแล้ว
30-40 ปีได้ไหม
ตั้งแต่อายุ28เนี่ย โอ๊ยไม่อยากพูดหรอกมัน ลำบากเหลือเกิน จุดเปลี่ยนนี่จะเป็นตกรถนี่แหละ
ทำไมถึงตกรถ
ไอ้รถบรรทุกน้ำยางอ่ะเราเกาะไงเราจับเราเผลอ มันพลาดยังไงไม่รู้หงายหลัง
หลังลงเหรอ
ใช่กระแทกเอวเนี่ย
อ่า
แต่ช่วงนั้นอายุยังไม่ถึง20เนี่ยโอ้ยังไม่ถึง30เนี่ยมันก็เลยไม่เจ็บทีนี้ก็ไม่ได้ไปรักษาอยู่ เนี่ยมาเป็นตอนแก่เนี่ยก็นี่แหละมาเป็นหลังงอนี่แหละ งอเหมือนกุ้งนี่แหละ
แต่ก่อนไม่ได้งอ
ไม่มางอประมาณระยะ 4-5 ปีนี่แหละมันเดินเดินแล้วมันเหมือนกับเราบิดน่ะเหมือนกับเราบิด ไอ้ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดินตัว มันอยู่ข้างในอ่ะเขาบอกว่ากระดูกผุเขาว่าให้ผ่าตัด เขาว่าถ้าผ่าตัดป้าก็เสี่ยง 50-50 แต่เขาบอกด้วยนะเขาว่าถ้าผ่าก็เสี่ยง
เสียงอะไร
พิการไง 50-50 เป็นคนติดเตียงหรือเราเดินได้นิดๆหน่อยๆไม่ดีกว่าเหรอ คือว่าเราไม่มีคนที่มายิบยื่นให้เรากินน่ะสิ ทำนู่นทำนี่ให้เราเราเคยทำตัวให้ตัวเราเองอ่ะ
แล้วหมอให้ยาอะไรมากิน
ก็ยากระดูกนั่นแหละ
กินแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ไม่ ก็บอกเขาว่ามันไม่หาย เจ็บหายปวด
แล้ว
ไปหาหมอนวดก็เหมือนกัน
อ่ะยังไง
เข้าไปแล้วเขาว่าไม่มีที่จับแล้วเขาว่าหมดแล้วเขาว่าเส้นตายหมดแล้วเขาว่า ก็
ช่วยเล่าให้ฟัง
มันงออย่างนี้แหละ
ตัวมันงอ อืม
ตัวมันงอเราก็ก้มไปงุดๆเราก็อายเขามั่งอะไรมั่งเราเคยเดินตรงอ่ะมันไม่ใช่หรอกเราอายเองอ่ะ
ความรู้สึกมันไม่ได้
ใช่
ยังไงพอเวลาเราสมมติเรา
ไม่เคยพูดบอกใครนะเนี่ยเพิ่งพูดเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยว่าอายอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
ครับ
งอ ปิด คนอื่นคนอื่นเขาตรงหมดเขาแก่กว่าเราเขายังเดินตรงจุ้ยไปเราก็งอไป ไม่ไปดีกว่า ไม่ค่อยออกไปไหนหรอก ก็แค่ไปช่วยตัดยางเขานิดๆหน่อยๆแค่นี้แล้วก็ทำงานบ้านแค่นั้นแหละ
จากเมื่อก่อนที่ถางหญ้าแบกไม้อะไรเงี้ย
เมื่อก่อนไปทั่วแหละ ไอ้ตัดยางเยอะเมื่อก่อนน่ะ ทำตั้งแต่5 ทุ่มถึง5 โมงเช้านู่นแหละ จึงจะเสร็จ ทั้งตัดทั้งเก็บลังงอแล้วไม่ได้ทำ มาหยุด ตาเขาเสียนี่ยายมาหยุดตั้ง2 ปีกว่าไปไม่ไหว เราจะออกไปไหนเราก็ไม่ได้ไปเมื่อก่อนนี้ ตาเขาขาเขาอ่อนแรงเนาะ
ครับ
ยายขายายดี
ครับ
ยายก็ถีบรถให้ยายขี่รถไม่เป็นตาเล้งอ่ะ
ครับ
เขาก็เป็นคนขี่ยายเป็นคนถีบ ออกไปตลาดใครเขาก็หัวเราะกัน
อ่า
เขาว่าคนหนึ่งถีบคนหนึ่งขี่เนาะเขาว่าสองเท่าตานี่ ก็หัวเราะไปกับเขาแหละ ไปตรงไหนก็มีสองคนนี่เรียกมีคนถีบมีคนขี่
แต่พอตาไม่อยู่แล้ว
<laughs> ตาไม่อยู่แล้วก็ขายทิ้งไปเลยซาเล้ง ขายไปแล้ว
แล้วตอนนี้ท้อไหมกับการใช้ชีวิต
ไม่ท้อนะทุกวันนี้ลูกหลานอยู่ก็ มีกำลังใจขึ้นนะ ถ้าเราไปสักคนหนึ่งอีกและลูกจะอยู่กับใครลูกก็คนเดียว
อ่า
และหลานก็คนเดียว คิดว่าเราไม่มีญาติพี่น้องอ่ะ
ครับ ก็ต้องสู้เพื่อลูก
ใช่ ไม่สมบูรณ์แต่ก็อยู่ได้ ไม่เจ็บเท่าไหร่ทุกวันนี้ดีขึ้นนะ เมื่อก่อนนี้จะ ตอนท้ายรถเครื่องเขาไป ตลาด ปวดจะตายนะขาเอวเนี่ยปวด เดี๋ยวนี้ไปนู่นถึงหนองไร่นู่นนะ
เหรอ
ไปตัดยางกับเขาเกาะรถเขาไปอ่ะ
โอเค
ดูโทรทัศน์ ตั้งแต่นมนานแล้วดูโคชง 46 เนี่ย
ช่องเพลง
ช่องเพลงนี่แหละมาเห็นอันเนี้ยก็เลย จด ไอ้ไม้เลขไอ้โทรศัพท์อ่ะ จด
เห็นบอกว่าอ่านหนังสือไม่ออกด้วย
ใช่
แล้วสั่งยังไงอ่ะ
ก็โทรสั่งไปก็เขาก็รับมาแหละ ก็โทรไปตามเบอร์นี่แหละ
แล้วบอกเขาว่าไง
บอกว่าสั่งไอ้คอลลาเจนอันนี้แหละ สีน้ำเงินนี่แหละ ตรงกับเราเจ็บหัวเข่าพอดีเลยอยากกินนี่ ก็ลองแล้วลองหลายอย่างแล้วมันเพื่อมันถูกอ่ะ กินดูสักตั้งสิ เพื่อมันดีขึ้น มันก็ ดีขึ้นมั่งแล้วแหละก็ว่า14
เห็น
วันดีขึ้นก็ว่า ก็อยากลอง อะไรว่าดีเราก็อยากลองมั่งแหละก็เลยตัดสินใจซื้อ ก็รู้สึก หายปวดมั่ง ดีขึ้น
หายปวดตรงไหนให้ปวดตรงไหน
ปวดเนี่ยนะเข่าเนี่ย
แล้วหลังที่หลังค่อมอ่ะ
หลังค่อมมันก็ค่อมอยู่อย่างเงี้ยมันก็เวลานั้นมันก็ไม่ปวด เวลามันปวดมันก็ปวดมันเวลาเราไปทำงานมันก็ปวดมั่งแหละ กินมาได้3 เดือนเนี่ยเข้าเดือนที่3เนี่ย ประมาณ ชุดที่2ความเปลี่ยนแปลงรู้สึกว่าเราไปไหนมาไหนเราไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นี่ ก็ว่าจะกินไปเรื่อยๆอ่ะ ถึงจะงอก็ไปเร็วนะบางคนก็ว่าดูที่ยายงอเดินเร็วจัง <laughs>
สีหน้าก็ดูมีความสุข
กินวันละซองแหละตอนเช้า ตื่นขึ้นมาก็ เตรียมน้ำกาแฟก็ ไปแปรงฟันเสร็จก็ชงอันนี้แหละไว้ก่อน แล้วก็ไปชงกาแฟก็กินกาแฟเสร็จก็กินอันนี้ตาม เป็นน้ำไปเลยอ่ะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นกินง่าย พอใจ พอใจจะกินไปเรื่อยๆให้มันดีกว่านี้ ก็ไปทำงานกับเขาได้เมื่อ2 ปีที่แล้วไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ตอนแรกก็ไปลองนะ พอไปทำได้ไป ทุกวัน กล้าไปกล้าทำ ก็ร่างกายก็ให้มันฟื้นฟูไปแล้วก็ ชีวิตเราก็ประจำวันเราก็ใช้ยังไงมีความสุข เราไปเรื่อยๆของเราอย่างนี้แหละก็วัยปูนนี้แล้วเนาะจะให้มันคึกคักกว่านี้ก็เป็นไปไม่ได้น่ะก็มันไม่ใช่ยาวิเศษ มัน ที่อะไรก็ต้อง ใช้เวลา เราเป็นระยะยาวมานานแสนนาน อ๋อก็อยากให้เขาลองดู ถ้าเขาไม่เคยกินก็ให้เขาลองดูถ้าเขาเจ็บเผื่อมันหายเพื่อชีวิตของเราความสุขของเรา เรากินแต่เราดีเราก็ ทำอะไรอะไรได้หลายอย่าง
ก็ต้องร้อง
ใช่ต้องลองถ้าไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น <laughs>
<laughs>